สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม ป๊าดแดดคักพี่น้อง แดดดีดี ที่มาหาอยู่จั่งใดนะ อยู่กับเป็นหม้องเป็นบ่อนกันครับ โอ้ สวัสดีจ้า โอ้ อยู่นี่ร่มดีอยู่
พ่อไปนอนไหนมา
นอนอยู่ในวัด
บ้านไกลไหม
ไกลเติบแหล้วเนาะ พากันอาบน้ำไสนี่
ยังค่ะ
อาบแต่เช้า
พ่อไปอาบแล้วเศร้าแล้วค่ะ
อ๋อ
ไม่อาบ
อาบนี่ใช่ไหม
หลายโลดลูกเขาหลายรอบแล้ว
อยู่ไส
นี่ค่ะ
อ๋อ
รู้ป่ะขออนุญาตของน้ำไม่ได้จ้าจ้า
เขาให้เข้าบ่บัดนี้
มันมายาวเลย
อู้ แดดคัก เรามาปีกายสนามฝั่งนั้น เนาะ
คนละฟัง
คนละฝั่ง ครับพี่น้องบรรยากาศแดดสุดๆเลยครับ ย่างข้ามยากพี่น้อง โอ้ จอดไสน้อรถมื้อแลง อ้าว ตากแดดให้มันแห้งเสื้อผ้าก็ได้ พี่น้อง เฮ้ย แดดคักแดดแน่ แดดจนไหม้ ทีมเราก็อยู่กัน ทีมงานเราก็อยู่กันจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นอนน้อยแต่นอนนะครับ นอนน้อยแต่นอน นอนมื้อละสองสามชั่วโมง ฮะ แม่น ชั่วโมงละอัน ชั่วโมงละอัน ชั่วโมงละ ถ่ายแล้วอะ ชั่วโมงหนึ่งเข้าไปนอน นอนแล้วก็ลุกขึ้นมาอีกชั่วโมงหนึ่ง พักผ่อนกายานะครับ พักผ่อนกายา โอ้ รอดหม้องนี้ได้ ได้อยู่ บ่ไปดอกพี่น้องมันแดดนะครับ แดดคักคักแดดแน่แน่ รถก็ติดหล่มเด้อบัด รถสังกะสีเอย รถอะไรเอยนะครับ บ่ายสองครับ ไปบ่ได้ดอกพี่น้องมันแดด ซูมให้พี่น้องเบิ่งเอานะครับ นี่นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม นี่ครับบรรยากาศหมอลำครับ ชีวิตหมอลำ ดูสุขล้ำอยู่บนเวที หิวข้าวแล้วล่ะพี่น้อง ทันได้กินข้าวแต่เช้ามัน อู้ย แดดคักแดดแน่ รถคันนั้นก็ไปติดหล่มอยู่พู้นบัดนี้ อ้าว งึดหลาย หม้องนี้เป็นตาปูสาดนอนเล่นอยู่ จักสิถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศดี ลมลมดี โอ้ ลมเย็น โอ้ กินแล้วซัง องค์การบริหารส่วนตำบลโคกศรีนะครับ พี่น้องครับ อยู่บ่ไกล สังกะสีก็กำลังจะมา ครับพี่น้อง โอ้ มื้อฝนก็ฝน มื้อแดดก็แดดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อฝนก็ฝน มื้อแดดก็แดด มื้อร้อนก็ร้อน เอ้า ธรรมชาติสร้างมา เราก็ต้องอยู่กับธรรมชาติให้ได้ พี่น้อง ตอนนี้บ่ายโมงครับ บ่ายโมงห้านาทีนะครับ เซเว่นอยู่ทางใดหญิง
อ้าวนี่ยางออกไปนี่แล้วก็เลี้ยวเลี้ยวซ้ายวะเลี้ยวเลี้ยวซ้าย
ยังบ่ตื่น กูนอนทั้งรถกูเพิ่งตื่นใจเนี่ย
ป๊าด อย่ามานอนเทิงรถเถาะ นอนเทิงรถน่ะ
บ่พ่อหนูตื่นขึ้นมาหนูบ่เห็นไผทั้งรถ
โอ้
ทำนอนทั้งรถหลัง
หนูยังงงหนูหนูนอนได้จั่งใดผู้เดียวในเทิงรถแล้วมันหั้ง
ย่างขึ้นไปคนหัวลูกงาบมานึง มันหายใจบ่ออก
สู้สู้เด้อทุกคน สู้สู้
พ่อข้อยตื่นมาบ่มีไผทั้งรถข้อยข้อยยังงงอยู่ข้อยนอนได้จั่งใด
สู้สู้สู้
หนูสู้อยู่แล้ว
ไผอะ
สู้ตั่ว
คนอื่นไม่รู้
สู้ตั่วผัวอยู่นี่เนาะอีผากมึง
อุ้ย เบิ่งหน้าเราแหม
บ่ บ่สู้ผัวก็เอาผัว เมีย โอ้ ผัวก็เอาเมียใหม่เท่านั้นตั่ว
หนูก็ท่าให้กำลังใจสามีหน
โอู๊ย
ว่า อุ๊ย ที่รัก
สามีอยากได้บ่ล่ะกำลังใจ
อยากได้อะค่ะ
อืม
ว่าแต่จะออกแต้ม
<laughs>
แต้ม แต้ม ว่าแต่ได้หอมแก้มอะ
อื
เมื่อยบ่เจ้าของแบกเหล็ก
ม ไป จมูกไปเฮ็ดอยู่ไสจมูก
คะ
จมูกไปเฮ็ดอยู่ไส
อยู่สกายเมดค่ะ ส สกายเมดคลินิก
ตาเดะซั้น ตาเดะซั้น
ตาอยู่หทัยทิพย์ค่ะ
แพะจัก จัก ตาเท่าไรน่ะ
หมื่นหก
หมื่นหก ตาน่ะ
จากชั้นตา
สิไปเฮ็ดหยังอีกบัดนี้
ว่าสิเฮ็ดนมค่ะ
โอ้ นมจักหมื่นบัดนี้
ยังบ่รู้อยู่ค่ะ
ผัวอนุมัติแล้วบ่
อนุมัติแล้วค่ะ
<laughs>
แต่ว่าฮอดมื้อเขาว่าบ่ต้องไปเฮ็ดดอก เขาสิว่าจั่งซี้ล่ะเฮ็ดก็เฮ็ดตา
เออ เออเสียดายเงิน <chuckles> เสียดายเงินไง
ฮอดฮอดมื้อว่าบ่ต้องไปเฮ็ดดอก
อืม โพดเนาะ เจ๊หญิงเจ๊
แต่ว่า แต่ว่าแกใจดีเดะ
อืม
พี่ชัยน่ะ
เออ มัน มัน มันอ้วนขึ้นหลายหลายเนาะ <chuckles>
อุ๊ย พักว่างหั้นพ่อ
มา ป๊าด มาปีแรกนึกว่าดาราเนาะ มาเนาะ
หล่อว่าซั้นเดะ
ถ่ายคลิปเออ ถ่ายคลิปว่าซั้น
บัดนี้อ้วนอ้วนอีหลี
อีกสองปีคืนหลัง โอ้
สุดยอดเลย
อืม เลี้ยงดีนะเนี่ย บ่เฮ็ดงานเมื่อยมันก็กินหลาย
แม่นหญิงหญิงก็
ยิ่งยิ่งเฮ็ดงานเมื่อยยิ่งกินหลาย
ปล่อย มักอยากหยังก็กินโลด
อืม
แฮ่งปีนี้ขับรถพร้อม
โอ้ เอา ๆสู้ต่อไปเนาะ
ขับรถ เวที
อืม เป็นมาดามขับรถ
มาดามขับรถ
เออ <chuckles> เอา ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ออกจากแดดบ่ได้เลยนี่ ออกจากร่มบ่ได้เลย อะ พ้อกันคลิปหน้า พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม